เอาละครับกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV เนี่ย ก็อยู่กับเกม Utopia Origin นะฮะวันนี้ผมก็ จะพามาหาเงินอีกแล้วนะครับผม สังเกตเห็นเพื่อนๆคนอื่นเขาจะฟาร์มหินสีแดงๆนี้นะฮะ เป็นเพื่อนๆชาวต่างชาตินะเขาก็ มาขุดพอดีผมก็เลยเห็นนะฮะเขาก็ได้ตีช่วยกันน่าจะมาด้วยกันละสองคนนี้นะฮะ ผมได้นี่ว่ะ เดี๋ยวผมเอาคืนเขาก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยว เพราะว่าเขาเป็นคนตีนะฮะ สำหรับเพื่อนๆอยากหาเงินซื้อนุกแก้วหรือว่าอะไรต่างๆนะผมก็ สามารถ มาฟาร์มหินแบบผมก็ได้นะมันก็ได้ราคาดีนะก็เพื่อนๆรู้สึกว่าเขาก็ยังเวลน้อยๆกันเขาก็มาฟาร์มไปขายกันนะครับผมส่วนมากนะเขาน่าจะมาด้วยกันแหละอันดับแรกเพื่อนๆก็ต้องมีไม้คาถาก่อนนะประมาณที่ในมือผมถือนี้นะ เพื่อนๆก็จะคราฟเป็นอยู่เนาะหรือว่ามันให้ฟรีมานะฮะ ก็จิ้มเข้ามาตรงนี้นะผมข้างล่างขวามือนะจิ้มเข้ามาปุ๊บ มันจะให้เราวาดรูปนะก็ให้วาดรูปเป็นตามผมเลยนะฮะก็เหมือน รอยอะไรไม่รู้นะ มันก็จะได้ธาตุไฟมานะครับผมเพื่อนๆก็กด เครื่องหมายถูกไปนะครับผม เพื่อนๆสังเกตเห็นแร่ทองใช่ไหมครับผม เฉพาะแร่ทองนะครับผมกับแร่ที่เป็นสีเงินนะ ก็จะเป็นแร่สีเงินแบบนี้ที่ผมขึ้นรูปให้นะครับผมมันก็จะใช้ได้แค่2แร่ชนิดนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆจิ้มลงไปคลิกค้างนะฮะ คลิกค้างแล้วก็ให้พุ่งใส่มันปุ๊บ มันก็จะเป็นสีแดงให้เรานะแล้วก็ใช้ไอ้นี่ขุดเลย ถ้าเพื่อนๆที่ขุดยังเวลไม่เยอะก็จะใช้เวลาในการตีนานพอสมควรนะเพื่อนๆก็ สามารถรอได้ไม่เป็นไรนะสำหรับเพื่อนๆฝั่งนู้นเขาก็ยัง ที่ขุดก็ยังไม่ดีเท่าไหร่แต่เขามา2คนไงมาช่วยกันนะครับผม มันก็จะมีคนมาฟาร์มเยอะแยะนะฮะ มันก็เอาไปทำได้หลายอย่างนะผมสำหรับคนที่เขาเวลสูงๆกันเลยสำหรับเราเวลยังต่ำๆก็ มันก็ยังไม่ได้ใช้ในตอนนี้นะก็มาฟาร์มขายให้พวกเขาได้นะก็ราคาดีอยู่นะ เดี๋ยวผมฟาร์มแล้วผมก็จะพาไปที่ร้านค้าเลยนะ เพื่อนๆก็ต้องรอมัน reload อีกประมาณกี่นาทีนะฮะประมาณ 1-2 นาทีหรือเปล่านะ ก็ ให้จิ้มเข้าไปนะ เหมือนเดิมที่ผมบอกกดค้างไว้แล้วก็ปล่อยใส่หิน กดให้โดนนะล่ะอย่าไปกดใส่ดินใส่อะไรนะต้อง โดนแร่นะฮะก็ใช้ที่ขุด หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เขาก็ขายกันอยู่ราคาแพงอยู่นะเดี๋ยวผมจะพาไปขายผมขอฟาร์มสักครู่นะ ถ้าเพื่อนๆเล่น2คนนะหรือว่า3คนก็สามารถมา ช่วยกันนะกันก็ให้คนนึงใช้ก่อนแล้วก็ตีสลับกันช่วยกันไปเรื่อยๆเราก็จะได้เร็วนะ เหมือนเมื่อกี้เขาก็มากัน2คนนะ อันนี้ผมก็มาตีกันคนเดียว <laughs> เพราะว่าผมเล่นคนเดียวนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เล่นเซิร์ฟผมก็สามารถมา ฟาร์มช่วยกันได้นะครับผม <laughs> ก็จะมีนกแก้วบินเหมือนเขาก็ต้องขยันนะผมสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่ ก็ สังเกตดูตรง craft นะผมว่าเวลเราเท่าไหร่มันถึงจะ craft ที่ขุดได้ เร็วเท่านั้นนะตัวนี้ก็ใช้อยู่เวลเท่าไหร่เท่าไหร่เพื่อนๆก็จิ้มดูนะตรงนี้นะ นี่ ผมก็ได้เวลอยู่40นะก็ เวลต่อไปผมจะได้ที่ขุดแบบนี้ก็ต้องเวล50ก่อนนะเพื่อนๆก็สามารถดูที่มันล็อกได้นะเพื่อนๆก็พยายาม ทำเวลให้ได้ถึงเป้าหมายมันก็ นี้มันก็จะตี damage แตกต่างกันไปนะก็จะขุดได้เร็วขึ้นนะครับผมก็ ดูก่อน แร่ในการตีแร่นี้ก็ได้ XP สูงนะก็ได้ XP อยู่ที่ประมาณ 1,000 นะครับผม เพื่อนๆก็จะได้เวลเร็วด้วยแล้วก็ได้เงินด้วยนะฮะ ก็จิ้ม ค้างไว้อย่างนี้แล้วก็ปล่อย ก็จะเป็นแร่แบบนี้เพื่อนๆก็สามารถตี ได้เลยทันทีนะก็จะมีเวลาข้างบนนะตรงที่มันจะหายไปนะฮะมันก็มีเวลาของมันนะไม่ใช่ว่า เอาอะไรตีก็ได้นะก็ต้อง ระมัดระวังในการตีด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่าใช้มือเปล่าตีนะก็จะเจ็บตัว ก็ได้มาอีก1ก้อนก็ต้องรออีกประมาณ 1-2 นาทีหรือเปล่านะผมก็ไม่เคยจับเวลาดูนะ เพื่อนๆก็ทำแบบนี้ได้ สัก10ก้อน20ก้อนก็เอาไปขายก่อนนะหรือว่าฟาร์มไปเยอะๆค่อยไปขายทีเดียวก่อนเขามากัน2คนเขาก็ จะแยกกันฟาร์มบางครั้งเขาก็ ตีช่วยกันนะผมผมก็สามารถตีช่วยเขาก่อนนะเพราะว่า เวลเขายังน้อยอยู่นะเขาเวลเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมขอจิ้มดูก่อน เขาเวล38นะก็ยังใช้อีเตอร์สีทองอยู่นะ ก็ยังถือว่าตี damage น้อย เขากดได้ไหมล่ะ ไม่ได้นะผมเพราะว่า damage ผมเยอะกว่าผมก็เลย ได้อันนี้เยอะกว่านะ ถ้าใครตีเยอะจะได้แร่นั้นไปนะเพื่อนๆ ก็พยายามไปฟาร์มจุดที่ไม่มีคนเท่าไหร่นะก็อย่ามาตรงจุดที่มีคนพลุกพล่านแบบนี้นะเพราะว่ามันก็จะเกิดการแย่งกันได้เพราะว่ากระทาเรามันก็ใช้เวลาในการรีนานพอสมควรนะครับผม เพื่อนๆก็คงหารู้อยู่เนาะว่าจุดไหนมันเป็นแร่สีเงินกับ แร่สีทองเพื่อนๆก็สามารถ ที่จะไปปักหลักจุดอยู่ตรงนั้นวางเตียงสร้างบ้านใกล้ๆก่อนก็ได้นะครับผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆคาถานี้ก็สามารถ ใช้ได้ตลอดนะค่าบรรพังก็สามารถซ่อมได้นะครับผม เพื่อนๆก็อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ในการซ่อมไว้ด้วยนะไม่ใช่ว่า เอาไปอันเดียวนะเพราะว่ามันพังแล้วมันจะซ่อมไม่ได้นะ เขาก็จะใช้กันปุ๊บ เขาก็มาด้วยกันนะครับผมเขาก็ฟาร์ม ไปเรื่อยๆของเขานะ เขาน่าจะฟาร์มไปขายแหละผมคิดว่านะคนนี้เวลเท่าไหร่อ่ะ คนนี้เวล45นะครับผม ทำไมเขาใช้อีเตอร์สีทองอยู่ล่ะ ผมก็ไม่รู้นะผมจำไม่ได้แล้วแหละเพื่อนๆก็ยังไม่ปลดล็อกก็กดดูนะว่ามันใช้อีเตอร์อะไรเวลเท่าไหร่นะผมก็ จำไม่ได้แล้วแหละ ก็มีคนมาเพิ่มอีกคนนึงนะครับผมเขาก็มากันเรื่อยๆนะ หรือว่าคนเก่าเขาแค่สลับมาหรือเขาออก <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับผม แล้วก็ ฟาร์มฝั่งนี้บ้างนะฮะ ก็ให้เขาฟาร์มจุดนั้นไปก่อน ค่าเพื่อนๆขยันเพื่อนๆก็จะได้เร็วนะ เก็บไปนะครับผมเดี๋ยวผมขอฟาร์มอีกสัก ผมได้เท่าไหร่แล้ว ผมได้9นะผมจะฟาร์มอีกอันนึงนะเดี๋ยวผมจะไปขายให้ดูแล้วแหละ สำหรับแร่ตัวนี้ไม่ได้นะครับผมอย่าไปทำเลยนะ อย่าไปใช้คาถาใส่มันนะแร่สีดำๆแร่เหล็กนะไม่ได้นะครับผม ก็จะเป็นแร่ทอง แร่ทองกับแร่ สีเงินนะฮะก็ขุดก้อนสุดท้ายแล้วแหละเดี๋ยวผมจะไปขายที่ร้านค้าให้ดูนะว่าเขาขายกันเท่าไหร่นะครับผม ผมก็ได้มาถึงร้านค้าแล้วเนาะ เพื่อนๆก็จะรู้ร้านค้าอยู่เนาะว่ามันเป็นแบบไหนนะก็จะเป็นปราสาทสีชมพูใหญ่ๆนะ คลิปนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะเพราะว่ามัน มืดเร็วนะฮะ ก็ไม่ต้องเข้าไปข้างในนะผมก็สังเกตดูตรงนี้นะตรงรูปตาช่างนี้ก็กดเข้าไปนะผม พอเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะเพื่อนๆก็สามารถกดดูอันแรกนะ แล้วก็อันที่2สังเกตเห็นซ้ายมือนะก็เป็นกล่องสีแดงๆนะครับผมก็เป็น หินสีแดงนะก็จิ้มเข้าไปโอ้เขาขายแพงอยู่นะเขาขายกันอยู่ที่49เหรียญเงินนะ ก็2อันเท่ากับ2อันเท่ากับ1เหรียญทองนะ1เหรียญทอง ผมฟาร์มไปได้10อันนะผมก็ ขายไปเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้49ใช่ปะ49นะครับผมก็พิมพ์ไป49เขาใส่ข้างหลังจุด99นะ แล้วก็ใส่98แล้วก็ นี่คือกลยุทธ์ในการขายนะก็พยายามต่ำกว่าเขา นิดนึง นะก็ไม่มาก โอเคผมก็ได้วางขายเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็เมื่อกี้ผมก็ได้ขายไปแล้วแหละ นี่นะครับ ผมขายไปแค่3ก้อน ผมได้1เหรียญทองกับอีก45เหรียญเงินนะแล้วก็48ทองแดงแล้วก็ มันก็จะหักภาษีนะตรงนี้นะคือมันหักภาษีการขายของเรานะผมคือหักภาษีรายได้ของเรานะก็ไม่มากเท่าไหร่หรอก ก็กดออกนะผม มาดูใหม่กันนะผมก็ถ้าเพื่อนๆฟาร์มมาได้50ก้อน สมมุติว่าเพื่อนๆฟาร์มมาได้50ก้อน ก็ตกอยู่ที่ประมาณ24เหรียญทองกับอีก95เหรียญเงินนะโอ้เยอะอยู่นะครับผม ถ้าเพื่อนๆขยันนะเพื่อนๆฟาร์มได้เยอะๆนะ ก็เอามาขายทีละเยอะๆก็จะได้มากนะ เมื่อกี้เราก็วางขายไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วก็กดเข้ามาตรงที่เดิมนะ ก็จะเห็นของเรานะตัวนี้นะครับผม เขาขายกันอยู่อ้าว คนนี้เขาขาย90ผมไปใส่98นะไม่เป็นไรนะครับผมก็ ดูผิดนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะก็ขายไปเลยนะก็ราคามันก็ ไม่แตกต่างกันมากนะคนที่สำหรับเขาต้องการเยอะๆเขาก็จะเหมาไปหมดแผงเลยนะ สมมุติว่าเขาซื้อคนแรกไป50เขาไม่พอนะผมเขาก็มาซื้อของเราต่อ เพื่อนๆก็ รอได้นะฮะ ถ้าเราขายได้ปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนบนข้อความนี้นะผมที่ผมวงกลมมาให้นะครับผมก็จิ้มเข้ามานะถ้ามันมีข้อความเข้านะผม ก็จิ้มเข้ามามันก็จะบอกการขายของเราตัวนี้ผมก็ได้ลบทิ้งหมดแล้วนะเพราะว่ามันเต็มนะครับผม ก็จุดฟาร์มของมันก็จะอยู่ประมาณจุดนี้นะฮะ แล้วแต่เพื่อนๆอยู่จุดไหนแร่ตัวนี้ก็สามารถฟาร์มได้นะฮะ แร่สีเงินนะตัวนี้ แล้วก็แร่ตัวนี้สีทองนะครับผมก็ฟาร์มได้ เฉพาะแร่2ชนิดนี้เท่านั้นนะผมแร่ตัวนี้ ไม่สามารถฟาร์มได้นะครับผม ก็พยายาม ใช้คาถาให้เป็นก่อนนะก็เขียนเป็นเหมือนผมนะเขียนแบบนี้นะ เหมือนรอยเท้า อะไรสักอย่างนะครับผมมันก็จะเป็นธาตุไฟให้เราก็กดเครื่องหมายถูกไปนะครับผม ก็พยายาม จิ้มค้างไว้อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเมื่อกี้ข้อความเข้าแล้วนะปล่อยไปเลยนะครับผม ข้อความเข้าตรงนี้นะผมก็เข้ามาดูนะ เอ้า ผมขายไปแล้วเหรอ อ้าว ผมขายไปแล้วนะก็ได้ขายเรียบร้อยนะผม ก็จิ้มเข้ามาประวัติการขายของเรานะเพื่อนๆลงแป๊บเดียวเพื่อนๆก็ได้ขายแล้วนะครับผมเพราะว่าแร่ พวกนี้เขาจะมีคนมาซื้อจำนวนมากนะก็ได้ขายไปที่เรียบร้อยแล้วผมลงไม่กี่ นาทีเองนาทีเดียวผมก็ได้ขายแล้วนะถ้าเพื่อนๆฟาร์มมาเยอะๆเพื่อนๆก็สามารถเอามาวางขาย มันก็จะออกเร็วเพราะว่าแร่นี้ คนที่เขาเวลใหญ่ๆที่เขาต้องใช้นะเขาจะคราฟรถหรือว่า คราฟเรือ ใหญ่ๆคันลำใหญ่ๆนะเขาต้องใช้เยอะเขาก็จะมาซื้อของเรานะ เขาก็จะไม่ไปฟาร์มนะเพราะว่า เวลเขาเยอะแล้วเงินเขาเยอะแล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องมาฟาร์มเพราะว่าเขามีเงินซื้อของเราเราก็มีหน้าที่ฟาร์มมาขายนะครับผม สำหรับคนเริ่มเล่นใหม่ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะ ก็พยายามดูเวลมันด้วยนะว่า เราจะปลดล็อกทำที่ขุดอะไรได้บ้างขุดแร่ในครั้งหนึ่งก็จะได้ 1,000 XP นะเวลเราก็จะขึ้นเร็วนะครับผมก็ได้ทั้ง2อย่างนะได้ทั้งเงินได้ทั้งเวลนะครับผม จะให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะใบคราฟนะครับผม ก็จิ้มเข้ามาก็จะเห็นเป็นส่วนของใบคราฟนะผมนี่คือใบคราฟสามารถ มาซื้อได้นะก็ราคาถูกมากนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถ มาซื้อได้นะ มันก็มีเยอะแยะนะไม่ว่าจะเป็นขวานเขาก็ขายไม่แพงนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถ มาซื้อไอ้พวกใบคราฟพวกนี้มาทำเป็นชุดเกราะนะครับผม เขาก็ขายไม่แพงเท่าไหร่เนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ก็จะลงคลิปให้ดู เรื่อยๆนะเกี่ยวกับการหาเงินนะครับผมก็เป็นเทคนิคง่ายๆพื้นฐานผมก็จะทำประมาณนี้เกี่ยวกับการหาเงินหรือว่าหาของนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาบอกคร่าวๆก่อนนะเพื่อนๆก็สามารถทำตามได้เลยนะ ขอบคุณครับ